โชคหวย ลาววันนี้จะดูให้แล้วกันว่าเจ้าได้ไหมมีโอกาสได้ไพ่ว่างงี้นะดูจากหน้าไพ่นะว่ามีโอกาสได้อยู่นะ มีโอกาสได้อยู่นะจอยนะเนี่ยไพ่ใบเนี้ยแล้ว เจ้าทั้งหลายคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เร็วเข้าเซ่อย่าช้า นะชื่ออะไรแนน จะได้คืนดีกับแฟนไหมคะแล้วแนนแชร์ยังอ่ะ แนนแชร์ยัง แนนแชร์แล้วยังนะแนนแชร์ให้ด้วยแล้วกันมีโอกาสได้คืนดีถ้าเจ้าไปเจรจาติดต่อ นะแนน เร็วคนละ 9,999 แชร์ เพียงเท่านั้น เดี๋ยวช้าพวกเจ้านี่ เร็ว เร็วเซ่เชื่อ